สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสากิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป และงานศิลปะวันนี้นะครับ น้องกะทิ
ค่ะ
ปกติที่เห็นการวาดภาพเนี่ยส่วนมากศิลปินเขาจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่เรานึกได้
ดินสอเลยค่ะ อันดับแรกพู่กันเกรียงเลยค่ะพี่ชายเดียวหลักๆนะคะ
อืม ก็ถือว่าถูกนะครับ แต่ว่าศิลปินที่เราเชิญมาวันนี้นะครับ พี่บุญนำสาสุดเนี่ยจะใช้เจ้านี่
ไหนคะ
เจ้าไม้เนี่ยแหละฮะ
ไม้เนี่ยนะคะ
ในการสร้างสรรค์งาน อืม สงสัยเลยใช่ไหมฮะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเจ้าไม้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะต้องไปถามพี่บุญนำกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่บุญนำครับ พี่บุญนำใช้เจ้าไม้แท่งนี้ในการสร้างสรรค์งานใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำไมต้องเป็นเจ้าไม้ที่คล้ายกับไม้เสียบลูกชิ้นอันนี้ล่ะฮะ
มันไม่ใช่ไม้เสียบลูกชิ้นธรรมดานะครับ
โอ้มันวิเศษยังไงครับพี่
เอา พิเศษไงคะพี่
มันมีคุณลักษณะพิเศษคือว่ามันสามารถดูดซับสี แล้วก็
โอ้
สร้างพื้นผิวให้กับผลงานครับ
โอ้เจ้าไม้เสียบลูกชิ้นธรรมดาเนี่ยนะ
ไม้ นี่นะคะ
โดยที่สำหรับพู่กันธรรมดานี่มันจะมีพื้นผิวที่เรียบครับ แต่ว่าไม้นี้มันจะเป็นเม็ดเป็นเส้นที่มีคุณลักษณะที่นูนขึ้น
ค่ะ
โอ
แล้วก็เป็นเม็ด้ได้ครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ
แล้วเวลาพี่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะของพี่บุญนำนะคะคือใช้ไม้เจ้าไม้ตัวเนี้ยนะคะทำทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยหรือเปล่าคะ
อืม ทุกอย่างเลยเหรอ
หรือว่าเป็นเฉพาะบางส่วน
เป็นเฉพาะบางส่วนครับที่ต้องการสร้างพื้นผิวครับ
อ๋อค่ะ
อื
อ๋อ ให้เกิดแบบว่าให้ให้เกิดความรู้สึกมากขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ม
ครับ
อื
อ
มื
ม
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเจ้าไม้นี่นะครับจะสร้างสรรค์งานออกมาเป็นยังไงพี่บุญนำครับเชิญเลยครับ พี่บุญนำระบายสีน้ำเงินสีม่วงและสีแดงประสานกันจนทั่วทั้งเฟรมครับเพื่อสร้างบรรยากาศในช่วงยามเย็นจากนั้นก็วาดองค์ประกอบภาพอย่างต้นไม้กระท่อมลงไปด้วยสีเข้มก่อนระบายสีเหลืองเข้มเพื่อกำหนดทิศทางของแสงในภาพเล็กน้อยครับ เมื่อได้องค์ประกอบภาพจนครบแล้วนะครับพี่บุญนำก็ใช้แท่งไม้ขนาดใหญ่วาดต้นไม้ทับเส้นที่ร่างไว้แล้วใช้แท่งไม้ขนาดกลางแต้มสีเข้มบริเวณใบจนทั่วทั้งลำต้นสลับกับสีอ่อนแทนน้ำหนักแสงในภาพครับ
อ๋อสำหรับการสร้างน้ำหนักโดยรวมของภาพจะเป็นการสร้างน้ำหนักเข้มขึ้นก่อนครับ
ค่ะ อือฮึ
ครับ
เหมือนทำส่วนที่อยู่ในเงาก่อน
ค่ะ อ๋อ
โดยลงสีบรรยากาศไว้
ค่ะ
ฮะ
ที่อยู่ในเงาจากนั้นค่อยมาเก็บรายละเอียด
รายละเอียด
ที่เป็นส่วนของแสงครับ
ครับ
เราจะเน้น เหมือนจุดเด่นครับ ให้มีแสงเข้ามามากเราก็
อ๋อค่ะ
เราก็ใช้ เน้นรายละเอียดตรงนั้นโดยที่ใช้อันเล็กครับ
นอกจากนี้นะครับพี่บุญนำก็ใช้วิธีแต้มสีโทนร้อนสลับกับสีโทนเย็นครับเพื่อทำให้ภาพน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะครับ หลังจากนั้นพี่บุญนำก็วาดฝูงควายและคนลงไปจำนวนหนึ่งครับเพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้ภาพก่อนแต้มจุดสีเหลืองเน้นน้ำหนักแสงที่ส่วนล่างของภาพให้เด่นชัดมากขึ้นครับ
สิ่งที่ทำให้เด่นขึ้นก็คือแสงครับ
แสง
แสงครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นและมีแสงจัดๆขึ้นมา น้ำหนักเข้มกับน้ำน้ำหนักอ่อนนี้มันจะตัดกันครับ
อืม ค่ะ
ครับครับ
เราเลยใช้แสงให้เป็นน้ำหนักอ่อน แล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็ชีวิตของชาวนาเนี่ยครับเป็นน้ำหนักเข้มเวลาสองสิ่งนี้
ค่ะ
ที่เห็นเป็น
อยู่ใกล้กันมันจะตัดกันครับ
เงาเงาใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
เหมือนเงาคนเงาสัตว์
ครับ
แล้วก็แบบ
ทำให้เกิดจุดเด่นขึ้นตรงนั้นเลยครับ
อ๋อค่ะ
โอ้
อ่
เสร็จแล้วครับ
เย
าเสร็จเรียบ้ร้อยแล้วแต่ขออนุญาตยกภาพโชว์นิดนึงนะคะพี่บุญนำนี่ค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะ อืม ขออนุญาตนะฮะ
กะทิอยากถามพี่บุญนำนิดนึงค่ะว่าภาพภาพนี้พี่บุญนำต้องการที่จะสื่อความหมายอะไรให้กับทุกท่านที่ได้ชมคะ
ครับความหมายของภาพนี้ก็เป็นเกี่ยวกับชีวิตของคนธรรมดาสามัญชนในชนบทครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาอยู่ในธรรมชาติแล้วก็มีความสุขตามที่เขาอยู่ครับตามอัตภาพ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืมเหมือนชีวิตเราเลยอย่างที่บอกนี่เพิ่งถอดผ้าขาวม้าเข้ารายการมาเนี่ย
ทำไมคะ ขนาดนั้นเลยคะพี่ชายเดียวอันนี้คือความ
ครับ แล้วก็ภาพนี้นะฮะคือสร้างสรรค์โดยการใช้วิธีเทคนิคการจุดสี
ครับ
อยากให้พี่บุญนำเนี่ยฝากถึงทุกคนที่อยากจะทำงานประเภทนี้อยากจะฝึกการจุดสีเนี่ยมีเทคนิคอะไรบ้าง
อ๋อครับสำหรับเทคนิคที่ใช้นะครับสามารถที่จะที่จะคิดแล้วก็ค้นหาได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่จะเป็นไม้อย่างเดียว
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ
หรือดัดแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ
ต้องต้องค้นหาค้นหาด้วยตัวเองอย่างนั้นนะครับ
แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนใช่
อืม
ครับ
ไหมคะ
ครับ
ไม่จำเป็นจะเป็นต้องเป็นไม้อาจจะใช้อย่างอื่นแต่ว่าต้องไปค้นหาครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าลักษณะของแต่ละคนนี่ก็แตกต่างกันไป
อ่าครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่บุญนำนะครับแล้วก็เทคนิคการใช้อุปกรณ์เรื่องไม้ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้อสำคัญคือบรรยากาศหรือว่าสีส่วนรวมเนี่ยมีความจำเป็นมากเราต้องเข้าใจสี แล้วต้องพยายามใช้สีที่มันสดใสเวลาเขียนเนี่ยเราเราต้องกำหนดไว้ในใจว่าเราจะใช้สีอะไรเป็นหลักแล้วอย่างอื่นก็ค่อยประกอบไป
สมัยนี้นะครับเครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทกับพวกเรามากขึ้นทุกวันรวมถึงงานศิลปะที่ผมจะพาไปชมในวันนี้
ค่ะ
ในยุคโลกาภิวัตน์ที่การติดต่อสื่อสารสามารถสัมผัสด้วยปลายนิ้ว ก็จะครอบคลุมและย่อโลกทั้งใบไว้ด้วยเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นแรงบันดาลใจให้ทศพลบริบูรณ์ได้ถ่ายทอดการผสานความเก่าและความใหม่ของโลก ผ่านผลงานในรูปแบบเหนือจริง เพื่อกระตุ้นเตือนว่าเรากำลังใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาสังคม หรือกำลังจมดิ่งลุ่มหลงไปกับมัน ในผลงานชุดหล่มดึกดำบรรพ์ครับ
คือผมพยายามจะ เอาสองกิจกรรมครับที่ ต่างกันมากๆเข้ามารวมกันเพื่อให้เกิดงานนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมที่มันเก่ามากๆอย่างเช่นการทำงานศิลปะคือการวาดรูปอะครับซึ่งเราก็จะรู้ว่ามนุษย์ก็วาดรูปมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว กับอีกกิจกรรมหนึ่งที่มันเป็นกิจกรรมร่วมสมัยก็คือว่าการสื่อสารกันผ่านเครือข่ายออนไลน์ซึ่งผมดึงความรู้สึกอย่างหลังเข้ามา ให้มาร่วมกันกับความรู้สึกแรกให้เกิดเป็นงานเป็นภาษาภาพใหม่ในงานของตัวเองนะครับ
ผลงานแต่ละชิ้นได้สะท้อนความคิดของศิลปินที่มีต่อสภาวะสังคมปัจจุบัน ผ่านสัญลักษณ์อาทิภาพงานประติมากรรมระดับตำนานที่ถูกตัดทอนบางส่วนออกไปเพื่อสื่อถึงคุณค่าของความพยายาม การค้นคว้าและฝึกฝนตามกระบวนการในอดีตที่หายไปเพราะเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเครือข่ายข้อมูลที่เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งบอกผ่านสัญลักษณ์อย่างฝักบัวที่เกี่ยวพันกันอย่างไร้ทิศทางและยังสื่อถึงความสับสนทางความคิดของมนุษย์ที่ไม่อาจหาที่สิ้นสุดได้อีกด้วยล่ะครับ ส่วนภาพสัตว์ต่างๆนะครับกลับถูกนำมาใช้บอกเล่าถึงการดำรงชีพของมนุษย์ที่ใช้สัญชาตญาณมากกว่าสติปัญญาครับ
จริงแล้วในแต่ละชิ้นแต่ละตัวมันก็จะให้ความหมายไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าอย่างชิ้นนี้ถ้ามาเราจะนึกถึงพวกการเดินทาง พวกอะไรแบบนั้นที่ที่เราจะอยากจะเล่าว่าคล้ายๆว่า มนุษย์ก็เดินทางตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนไปถึงอนาคตแล้วเราก็พบว่าเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งบางทีเราพบว่าไอ้องค์ความรู้ที่เราสร้างไว้แล้วเรามันไม่เจออะไรครับ
ผลงานทั้งหมดของศิลปินอาจมองได้ว่าเป็นอดีตที่ล้ำยุค หรืออนาคตที่ล้าสมัย แต่ทั้งสองสิ่งนี้นะครับกลับเป็นพื้นฐานของผลงานในนิทรรศการนี้ ซึ่งสามารถเข้าชมได้ที่ ดี โอ บี หัวลำโพงแกลเลอรี่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ
อ่า
ถือว่าเป็นการนำสัญลักษณ์นะคะมาแสดงให้เห็นถึงสังคมออนไลน์ได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับและนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันอีกเช่นเคย อ่า
สำหรับใครนะคะที่มีไอเดียเจ๋งๆหรือว่ามีผลงานทางด้านศิลปะที่อยากจะเอามาอวดกันหรือแม้กระทั่งคำติชมรายการค่ะก็สามารถส่งมาได้เลยตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
ผลงานของใครได้รับเลือกนำมาออกอากาศนะครับก็จะได้ของที่ระลึกจากทางรายการเราไปอีกเช่นเคย
แต่สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีในรายการ
สอนศิลป์
วันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ มึนไหม มึน
ก็สำหรับรายการสอนศิลป์นะคะ เป็นรายการที่เป็นพื้นที่เล็กๆ ให้กับศิลปะหรือคนที่สนใจหรือศิลปินที่จะถ่ายทอดศิลปะให้กับสังคมได้รับรู้อะค่ะ เพราะว่าจะทำให้คนในสังคม ได้ผ่อนคลายหรือได้แลกเปลี่ยนทัศนะความคิดหรือมุมมองต่างๆ ดังนั้นก็อยากให้รายการนี้อยู่คู่กับสังคมไปอีกนานๆค่ะ